สวัสดีทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่จะกลับลาวเนาะ อันนี้ก็คือกระเป๋าที่เราจะกลับลาวเนาะ แล้วก็มีเครื่องของ อันนี้จะเป็นเครื่องฝากของแม่นะทุกคนเนาะ ก็สิมีเครื่องกระเป๋ามีอะไรเลย แล้วก็มี F อ่ามีแม่นอทุกคนเนาะ แม่ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะ ฝากเครื่องมาให้แม่จัน วันนี้เราสิเปเป็นหนัวข้ามประเทศเด้อทุกคน
<laughs> สูงขึ้นได้
เพิ่นฝากเพิ่นบอกว่าฝากมือให้แม่จันเด้อว่าซั่นสำหรับแม่จันนี่นะทุกคนเด้อฝากมือให้เราไอ้น่ะ เราจะเอาไปให้ขายเนาะ <laughs> เป็นหนัวหนึ่งกิโล พ่อว่าตัวหนึ่งกิโลมันสองกิโลนี่
โหลองสั่งไหม
ใส่ลองดู
หนึ่งกิโลแหละ
โอ้
โอ้ สามกิโล
แบกแป้งหนัวสามกิโลกลับบ้านทุกคนว่าอยู่มันคือหนักเหรอวะ
<laughs>
ตอนมาเครื่องน้อยเดียวเนาะค่ะกับอีหยังก็ซื้อซื้อซื้อหลายเนาะแบบนี้ โอ้หนักมากๆเลย อ่ะทุกคนไปเบิ่งตอนแบกเครื่องข้ามด้านคุณเนาะ
ซีวิว
ซีวิว โอ้โห ทุกคน หลังจากที่อู้ข้ามมาฮอดลาวเนาะ นี่ มาเจอซีวิวอู้มาบ้านที่เวียงจันทน์เนาะทุกคนเนาะมาแว่นอนนี้ก่อน ซีวิว <laughs> น้ำท่วมทุกคน น้ำท่วมจนเห็นเขาเจ้าตึก ป่า แถวนี้ก็คือจะเป็นนา อันนี้แต่ก่อนมันจะเป็นนาเนี่ยแต่ว่าน้ำขึ้นแล้วก็คือท่วมหมดเลย ส่วนหลาย อันนี้เขตนี้จะเป็นบ้านจัดสรรเนาะเป็นบ้านจัดสรรแล้วก็มันเป็นดินเขาเจ้าที่ขายแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก นี่ ซีวิว ซีวิวนี่ก็คือเป็นหมาที่อยู่บ้านน้องอูเนาะแล้วก็ อ่าชื่ออะไรวะ อ่าอยู่กับน้องสายอูเนาะ ตอนนี้อูจีไปเบิ่งคนตึกป่าซึ่งน้ำน้ำมันจะท่วมทางแถวนั้น ซีวิว มานี่มานี่ ซีวิว นี่เข้าไปเหือนเขาละ มามา มา ก็คือ แยกกันกับตุ้ยเนาะทุกคนเนาะแยกกันกับตุ้ยแต่ว่า เมื่อแรงนี้น่าจะมีนัดกับตุ้ยอยู่ เพราะว่าข้ามมาลาวแล้วตุ้ยกับไปเหือนเนาะส่วนอูกะ อยู่อ่า อยู่บ้าน อ่ามือ อูต้องไปเคลียร์เวียงให้พ่อเนาะทุกคนเนาะไปเคลียร์เวียงให้พ่ออยู่ อากาศตอนแรกนี้อาจจะเจอกับตุ้ยเนาะ อยู่ที่ใส่แห่งใดแห่งหนึ่ง นี่ นี่ โต หมาอูแลนไปแต่อูซี มองเขตนี้ก็คือจะเป็นดินจัดสรรแล้วก็ทางเข้ามาแต่ก้อนเขตนี้ท่านก็คือเจ้าของโครงการเขาเคยบอกว่า มันเป็นดินมันเป็นดินนา มันเป็นดินนาที่แบบว่าเขาเจ้าจะ อ่าแต่ก้อนท่านก็คือราคามันจะถูกแหงละอ่ะคนที่เขามีเงินหรือว่าเขาคิดเขามีความคิดอ่านการไก่แต่ก้อนนะคือเจ้าของโครงการเขามาซื้อกวนไว้เมื่อซื้อกวน ซื้อไว้ซื้อไว้ซื้อไว้หลังจากนั้นก็คือเขาก็เลยมาถม ให้เป็นดินจัดสรร ตอนนี้ก็คือน้ำท่วมทางเข้าบ้านน้องอูเนาะ เข้าบ้านอยู่เวียง แต่ว่าเฮือนอยู่เวียงนี่ก็คือเป็น เงินซื้อดินเนี่ยก็คือเป็นเงินของพี่ชายน้องอูเนาะ น้องอูบ่มีส่วนร่วมอย่างเลย <laughs> มีส่วนร่วมมาอยู่เนาะ แต่ว่าน้ำท่วม แต่ว่าอูซีไปเบิ่งอ่ะ คนตึกป่าบ่ฮู้ว่า จะได้ป่าบ่ นะ ไปเบิ่งก่อน ฮอน <laughs> อ่า อันนี้ ซีวิว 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 มันเป็นไล่เขาซีวิวนะเว้ย หมาน้องอูตัวนี้พ่อน้องอูเกือบเอาไปขายเธอหนึ่งอะไรทุกคนย้อนมันมักไล่เขาเดี๋ยวนี้แหละ แต่ว่าพากันอีตนมันแหงเพราะว่าเลี้ยงมันแต่น้อยคือหมาตัวนี้มัน มันบ่เคยพบหมาตัวอื่นเลยนะมันบ่เคยว่ามันบ่เคยเห็นหมาตัวใดมันอยู่แต่เฮือน มันคิดว่ามันเป็นคนคิดว่ามันบ่แม่นหมา <laughs> เงี้ยว อยากมาเบิ่ง ได้หลายบ่ ซิดได้หลายบ่มาโดนแล้วว่ะ เออ มื้อเช้านี่น้ำคือสิท่วมหมดเลยเนาะแถวนี้เนาะ ลงได้แล้วเนาะ ผู้น้ำ เต็มเลย ไอ้บ่ ได้จักตัวละ
ยังเลย
ยังไม่ได้ตัว
โดย
ไซไซขี้กระเดือนเนี่ยบ่
โดย
อ๋อไซขี้กระเดือนในการนะ จับป่า นี่ เคยมาซิดได้หลายจักโลอยู่นี่
เดี๋ยวกันได้อยู่ว่าเดือนละโลมัน
อ๋อโอ้โลนึงหลายเด้
แล้วมาแต่เช้า
อืม อันนี้แต่อันนี้มันเป็นหนองว่ะ เป็นหนองเก่าเนาะแต่ว่าเขาจะมาตันทางนี้แล้วมันเฮ็ดให้น้ำมันมันบุยมองไปเนาะ
อืม
ฝนตกมามันก็เลยอ่างนี่มันน้ำท่วม ได้ปลาหลายบ่ไอ้ ได้ปลาหลายบ่ โอ้หากันมาใส่ <laughs> เพิ่นใส่มอง มันเป็นนครหลวงเวียงจันทน์ก็จริงแต่ว่ามันเป็นเขตนอกๆค่ะนะเขตเอานอกเด้ห่างจากตัวเมืองประมาณ เจ็ดแปดลักเจ็ดแปดกิโล ก็เลยแบบยังธรรมชาติให้อยู่ ได้บ่ได้บ่ไอ้
อืม
ไอ้ไอ้ว่ามึงไม้แหละปลาบ่ตอดเบ็ดกู
ตกจากบาท
บ่ตอดจากบ้านเลย มาตลอดวะ
เออหายมาเทื่อเดียวเลย
อ๋อบ้านยังอยู่ไส
อยู่ตันมิไซ
โหไกลเติบนะ <laughs> ทีนี้มันมันมัน
ฝนตกนั้นบ่กินเบ็ดนะ
มันบอกปลาฝนตกแล้วปลาบ่กินเบ็ดบ่
มันก็เป็นบางช่วง
อ๋อ อยู่ทางกลางน้ำนี่ผักบงหลายเต็มเลยทุกคน ทางหลังนี่ก็จะเป็นเส้นทางรถไฟเด้นี่ลัดออกทางพุ่นก็จะเป็นเส้นทางนาแล้งมันจะใกล้ๆกับขัวมิตรภาพนี่เห็นบ่ น้ำมันก็จะท่วมเลย น้ำมันจะท่วมแบบ อันนี้เลย นี่ ท่วมไปเลย เมื่อเช้านี้เขาบอกว่ามันท่วมพี่มาพี่มาพี่หมดเลยแต่ว่าอันนี้หลังจากที่นั้นแล้วมันก็ลงเพราะว่าเนื่องจากว่าแต่ก่อนนะอันนี้มันเป็นหนองแล้วก็คือมันเป็นหนองแนวนี้หมดเลยแต่ว่าพอดีเขามาเฮ็ดทางอ่าเป็นบ้านจัดสรรละทีนี้ละ เฮ็ดบ้านจัดสรรละทีนี้ละอ่าเขามาตันทางแล้วมันถมดินมันถมอันนี้ละมันเฮ็ดให้อ่าน้ำมันมันบ่สามารถระบายออกได้เวลาน้ำขึ้นมาน้ำฝนตกแป๊บเดียวฝนตกแป๊บเดียวหรือว่าอันเดียวน้ำมันก็สิท่วมไปเลยสิหั้นนะนี่ก็คือข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือทางเข้าของหมู่บ้านน้องอูเนาะ อืม แต่อูจะบ่บอกนะว่า <laughs> บ้านน้องอูอยู่ไส แต่ว่าถ้าคนที่เขาฮู้อ่าเส้นทางในเวียงจันทน์นิดนึงเขาอาจจะพอเบิ่งออกอยู่เนาะว่าเอออันแถวนี้มันแม่นแถวใด ท่วมไปหมดเลย อืม น้ำท่วมหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถคันนี้กำลังมาโอ้ยอย่าเร่งแฮงเลยอ้ายเดี๋ยวน้ำฟงถึกน้อง โอ้ยอ๋อ โอ้ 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 นี่ เออ <laughs> อันนี้อูบุหัวดอกอีหยังทุกคน เป็นสีม่วงๆคล้ายๆกับดอกอะนะ โอ้โหนี่ไง ในนครหลวงเวียงจันทร์ นี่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 เห็นบ่น้ำที่ออกจากกลางนามันก็มีอยู่เห็นบ่มันบ่มีที่ระบายออกเห็นบ่ มันก็คือจะไหลไปแนวนี้เลย ไหลแล้วมันก็ขึ้นมาแนวนี้ แต่ว่ามันมีห้องอยู่นี่อยู่ ห้องอยู่นี่ไหลลงไปอยู่แต่ว่าน้ำมันไหลมันอั้งค่ะนะ แต่ก่อนอันนี้จะเป็นนาได้นี่ โอ้มันไหลลงเข้าสู่นาค่ะเจ้าอันนี้จะเป็นนาแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาเจ้าจะเฮ็ดแต่นาแซงที่เพราะตอนช่วงหน้าแล้งเขาเฮ็ดนาแซงอยู่แต่อันนี้เป็นนาปีแล้วบ่เห็นเฮ็ดละ มันมันจะเนื่องจากน้ำที่มันขึ้นสูงและเฮ็ดให้แบบ อันน้ำท่วมอะนะมันก็เลยเขาก็เลยบ่เฮ็ดนาปีซะนะเพราะว่าน้ำมันหลายเขาก็เลยปรับเปลี่ยนไปเฮ็ดนาแซงใส่ อันนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นดินเจ้าของโครงการ เขามาใส่มองใส่อันใดเนาะเพื่อหาปูหาปลา ถึงว่าสิอยู่ในเมืองแต่ว่าก็ยังหากินแบบอยู่ชนบท จะต้องใจเย็นส่ำใดนี่ ค่อยนี่มาตึกเบิดนึงบ่ได้นี่ค่อยไปอะไรนี่
เออ ว่าช่วงนี้มันตื้นน้ำนั่นบ่กิน
อืม
มันบ่ตื้นน้ำกินกินไวอยู่
เอาฟังเสียงไทยสิเดี๋ยวนี้ ไทยเสียงขวาง แม่นอ๋อ
อยู่ปากแบง
ฮะ
ปากแบง
อ๋อปอกแบงปอกแบงอุดมไซ
นั่นแหละ
โอ้ ฟังเสียงกับไทยเสียงขวางเนาะ ใจเย็นขนาด ใจเย็นสุดๆเลย
เหยียบเงินไปกิน
เออ จะบยานเบ็ดเจ้าขาไหมเดี๋ยวอะ <laughs>
มันหกที่หลุมเนาะ
มันต้องใจเย็นได้เธอคอยได้ เจ้าเคยไปซิดเบ็ดได้หลายสูงสุดจากโล
สิบสาวโลนี่แหละ
ป้าสิบสาวโล ค่อยได้ห้าตัวค่อยดีใจเอาแท้ว่าสมัยอยู่บ้าน เมื่อเลย
สิอยู่น้ำเงือมมาเด้อ
อืม
เบ็ดหมูเบ็ดแกงหัน
เออ
ในสิปลาน้อย
เฮ้ยเฮ้ย หน้าขาวๆเนี่ยทุกคนนี่กองอูอาจจะใกล้กับบ่ได้นี่ป่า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  ป่านี่บุกินที่ป่านี้เนาะ
มันชอบกินปลาน้อยนะ
อืม แต่ก็บุแกล้งไปของคน
บ่เบ็ดนี้
เอาเบ็ดเอาเบ็ดแกล้งมาแกล้งสิได้บ่
อือเขามามื้อนั้นสามคันบ่กิน
เออ
น้ำลงกินอยู่พูนกินอยู่มุมตัวนั้น
แสดงว่าฝนตกนี้เขาเจ้าซิดเบ็ดบ่ค่อยได้แล้วน้ำลงๆหน่อยนึงเนาะ โอ้
ปลามันตื้นน้ำเนี่ย
อืม โอเค ก็มีข้อดีอยู่เนาะถึงน้ำมันสิท่วมก็ยังได้ซิดเบ็ดกิน <laughs> นี่อ้ายร้านใส่หมองคือสิได้นี่ ใส่หมองฟ้าคุณ หนึ่งสองสามสี่ห้าให้นาห้าให้น่าจะเป็นนาของเจ้าของโครงการหมู่บ้านนี่แหละ ซึ่งอ่าจะจังไดว่าหมู่บ้านนี่ก็คือจะเป็นแบบว่าเออทางดินที่เขตน้องอูมาซื้อนี่ก็คือจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรเนาะก็คือเขาจะจัดเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไว้หรือว่าถ้าว่าเราอยากได้ประมาณ สมมุติว่าเรามีเงินอยู่ประมาณสองแสน สองแสนบาทหรือแสนบาทจั่งซี้เราก็สามารถอ่าแทกเอาตามจำนวนเงินของเราได้ซึ่งดินของพ่อน้องอูของอ้ายน้องอูที่ซื้อที่มาปลูกเฮือนอยู่เวียงจันทน์นี่ก็คืออ่า ซื้อก็ประมาณตอนนั้นบ่ได้บ่ได้จ่ายสดทุกคนซื้อดาวแต่ว่าจ่าย แต่ว่าจ่ายเงินหมดไปแล้วเมื่อประมาณ ต้นต้น เมื่อประมาณต้นต้นปี ทุกคนก็คือจ่ายอ่ะ จ่ายเงิน ประมาณเก้าประมาณร้อยปลายกว่าล้านกีบหน่อยหนึ่งถึงเงินไทยก็ประมาณสามแสนกว่าบาท ประมาณสามแสนกว่าบาท ก็คือแล้วบัดนั้นแม่น้องอูเพิ่นจ่ายเงินแค่ อ่าจ่ายเงินแค่สองแสนแล้วเหลือแสนหนึ่งนะก็คือผ่อนต่อผ่อนต่อ ผ่อนผ่อนผ่อนจนหมดทุกคน เพราะว่าคันถ้าเราบ่ใช้วิธีนี้ก็คือเราจะบ่บ่มีเรือนที่อยู่เวียงจันทน์แล้วก็บ่มีบ่อนสิอยู่ เพราะว่าเราไปเช่าเพิ่นอยู่ก็ เงินเสียไปล้าๆแต่ว่าเราบ่ได้ทรัพย์สินอิหยังกลับคืนมาหั้นนะ ก็เลยถือว่ามาปลูกเรือนหลังน้อยๆอยู่แล้วอย่างน้อยมันก็ยังเป็นของเราซี้หั้นนะแล้วก็อ่าจั่งใดอะ เงิน แล้วก็คือเงินที่ซื้อรถคือกันก็จ่ายครึ่งหนึ่งแล้วก็ติดหนี้อีกครึ่งหนึ่งแล้วก็เหลือนั้นก็ผ่อนผ่อนต่อเนาะเพราะว่าเราบ่มีเงินเป็นก้อนหลาย แล้วเราก็หาเงินได้บ่หลายพอที่จะมาอ่า จ่ายหมดฉะนั้นก็เลยแบบว่าใช้วิธีนี้เอาทุกคนเนาะอ่าครบการเป็นหนี้ <laughs> แต่ว่าหนี้ก้อนนี้ก็คือใช้หมดแล้วแต่ว่ายังก็หนี้ก้อนรถเนาะยังใช้บ่หมด ตอนนี้ก็นี่ประมาณนี้ นี่ ว้าว เส้นทางเข้าบ้านแต่ว่าบ้านที่มาจัดสรรอยู่อ่ะตัวที่อ่ะบ่อนน้องอูอยู่นี่ก็คือจะ แบบว่ามีแต่หลังงามๆนะมีแต่หลังงามๆยกเว้นบ้านน้องอูเนาะ <laughs> นี่มอยเบิ่งน้ำท่วมทางเข้าบ้านทุกคนเวลาฝนตกก็คือปัญหาหลักๆก็คือเนี่ยน้ำท่วมนี่เห็นบ่นี่ย่างไปบ่ได้เลยนี่นะมันบังนี่ต้องมาย่างเคียมนี่ เวลาน้องสายไปโรงเรียนก็สิเปื้อนได้น้อยนึงทุกคนซัวไปฮอดโรงเรียนเพราะว่าน้ำมันฟงใส่โซงเพราะว่าน้องสายขี่รถจักรไปเนาะ นี่ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะตอนนี้อูก็ฮอดลาวและเด้อแล้วก็ อ่า สิมีแผนอีหยังไปจังใดต่อก็ ฝากทุกคนติดตามได้เนาะนี่นี่ก็บรรยากาศอยู่ในอันนี้เนาะ นี่ อาจจะกลับบ้านนะทุกคนกลับบ้านไปหาแม่เนาะ กลับบ้านเอาของฝากไปให้แม่เอาแป้งนัวสามโลไปให้แม่ ไปเล่น <laughs> ถ่ายรูป นี่ ประมาณนี้นะทุกคนเนาะวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบาย